ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ ป๊อป เดอะ มูน นะครับในช่อง ป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับผม ตอนนี้นะครับเวลาก็ อยู่ในช่วงดึกนะฮะตอนนี้ผมก็ยังไม่นอนนะฮะผมกำลังซ้อมกีตาร์อยู่นะฮะกำลังฝึกนะครับลูกฝึกกำลังซ้อมเพลงกีต้าฮีโร่มากมายนะครับวันนี้ก็นะครับ ได้มีโอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์แชร์ลูกฝึกแชร์ lick นะครับแชร์ แนว neo classic วันนี้นะครับ ลูกฝึกที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับเป็นลูกฝึกนะครับแนว neo classic นะครับ lick นี้มีชื่อว่า lick pedal point นะครับ lick นี้นะครับอิงเวมาสตีนเป็นคนเล่นบ่อยนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับเพลงแนว neo classic เพลงกีต้าฮีโร่ส่วนมากจะได้ยินลูกแบบนี้บ่อยนะฮะลูกนี้เรียกว่าลูก pedal point นะครับ ลูกนี้ก็นะครับ ที่ไปศึกษาค้นคว้ามาส่วนมากจะมาจากพากานีนี่นะฮะคนที่เล่นนักไวโอลินที่เก่งที่สุดในโลกนะฮะพากานีนี่นะฮะเป็นนักไวโอลินคลาสสิกที่สุดยอดมากนะครับก็ผมก็เคยฝึกเพลงของพากานีนี่กันมาก็พอสมควรนะครับก็นะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ลูก pedal point นะครับแนวกีตาร์แนว neo classic นะครับให้ทุกคนดูโน้ตตามเลยนะครับ ผมจะมีโน้ตให้พวกคุณนะครับก่อนอื่นนะครับกีตาร์ตัวนี้ผมจูนสายเป็น E flat นะครับไม่ใช่ standard นะครับผมจะ drop สายนะครับครึ่งเสียงนะครับต่ำลงครึ่งเสียงนะครับเหมือนอิงเวนะครับ โอเคนะครับ ให้ทุกคนพร้อมแล้วก็ดูตามเลยนะครับผมจะเล่นเป็นคาเบต1ชั้นก่อนนะครับแต่ในโน้ตจะเป็นคาเบต2ชั้นใช่ไหมฮะโอเคนะให้ดูตามนะครับจากซ้ายไปขวานะครับทีละข้อเลยพร้อมกันนะครับ ผมจะเล่นได้ช้าก่อนนะครับความเร็ว82นะครับ ผมจะเล่นเป็นคาเบต1ชั้นก่อนนะครับผม อีกรอบนึงนะครับจะช้านะครับ นะครับ ก็นะครับ lick ลูกนี้นะครับเวลาฝึกนะครับเล่นช้าๆก่อนนะครับยังไม่ต้องไปเร่งความเร็วนะครับเอาแค่82ก่อนนะครับคราวนี้นะครับผมจะเล่น ทีนี้เวลาฝึกนะครับน้องๆหลายคนพี่ๆหลายคนทักเข้ามาถามผมว่าเวลาฝึกที่มีลูกฝึกยาวๆแบบนี้ต่อเนื่องเงี้ยเวลาฝึกยังไงนะครับฝึกทีละห้องครับ เอาจนกว่าจะได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับห้องแรกเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับ นะแล้วก็เล่นจนกว่าจะคล่องนะครับถ้าแบบนี้เรามั่วนะ นี่คือมั่วครับนะครับเล่นให้ชัดๆนะครับผมจะเล่นเป็นระเบียบ2ชั้น เอาห้องแรกนะครับ ยังอยู่ในห้องแรกอยู่นะครับผมจะเล่นซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะห้องแรกไหมฮะ ทีนี้นะครับเล่นกีต้าร์แนว speed picking แนว neo classic นะครับพยายามอย่ายกนิ้วสูงนะครับอย่าไปยกอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้ไปห้องต่อไปครับห้องที่2นะครับ ดูนะครับห้อง2นะครับ ซ้อมย้ำๆไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะได้นะฮะ นะครับผมเห็นไหมฮะ ห้อง2นะครับ สังเกตนะครับผมจะใช้ข้อนิ้วนะครับผมจะไม่ใช้ข้อมือทีนี้นะครับห้องที่3ครับดูตามนะครับ ต่อไปห้อง4ครับ ห้องต่อไปครับ ห้องต่อไปครับ สุดท้ายครับ ทีนี้นะครับถ้าเราเล่นนะครับช้าๆก่อนนะครับเราจะได้ความชัดความเคลียร์เองนะครับก็นะครับยังไม่ต้องไปเล่นเร็วอะไรเวลานี้นะครับเล่นช้าๆก่อนนะครับคราวนี้ถ้าเราเล่นช้าคล่องแล้วนะครับเราจะสามารถเร่งความเร็วขึ้นได้นะครับถ้าเราคล่องแล้วนะครับ นะ สมมติผมจะเล่นเป็นความเร็ว107นะครับ pedal point นะครับผมจะเล่นเป็นความเร็ว107นะครับดูนะครับเป็นกระเบส2ชั้นนะครับ ผมจะเล่น ทีละห้องนะครับ ห้องต่อไปครับ ต่อไปครับ ห้อง4ครับ นะ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเวลาซ้อมนะครับก็การซ้อมดนตรีอยากจะเก่งอยากจะเชี่ยวชาญต้องทำซ้ำๆซากๆนะครับ นะครับไม่ใช่ซ้อม แล้วเก่งเลยนะครับไม่ใช่ครับคุณต้องซ้อมไปเรื่อยๆครับเป็นล้านรอบนะครับคิดถึงความชัดด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับลูกฝึกนะครับ lick ของ neo classic ชื่อว่า pedal point นะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เรียนรู้ได้ชมได้ไปฝึกตามนะครับอันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องของ ป๊อป เดอะ มูน ด้วยนะครับที่ผมจะได้มีแรงกำลังใจทำงานต่อนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับ ครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอมีความสุขในการปั่นกีต้าร์นะครับผมซ้อมกีต้าร์ต่อละตี 2ค่อยนอนโอเคครับ